สวัสดีครับบ่าวนึก ไทอิสานครับ วันนี้พาเบิ่งโรงเรียนครับ โรงเรียนตั้งแต่บ่าวนึกเรียนอยู่ครับ เดี๋ยวนี้มันร้างแล้วครับ เขายุบ มันบ่ค่อยมีนักเรียนครับ นักเรียนมันน้อยครับ ก็เลยยุบไปเข้าบ้านอื่นครับ ร้างเลยครับ แต่ก่อนอยู่พี้เข้า ป.1 ถึง ป.6 ครับ แล้วก็สร้างตรงนี้ใหม่ เป็นอนุบาลครับ นี่ครับ สนามฟุตบอลติดกับวัดนี่แหละครับ เดี๋ยวนี้เขายุบไปเข้าบ้านอื่นครับ ร้างเบิดแล้วครับพี่น้อง นี่ อันนี้ก็สิเป็นห้องพักครู เป็น ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 ป.6 ครับอยู่นี่ อันนี้ก็เป็นสหการ สหการนี่ก็ปิดตัวแล้วครับ เห็นแล้วก็นั่นเนาะพี่น้อง นักเรียนมันน้อย บ่มีนักเรียน ก็เลยเข้าบ้านอื่นเบิด ก็เลยยุบครับ ครูน้อยนำล่ะ กลับมาอีกทีร้างแล้วครับ ก็เล่นเตะบอลนี่ครับ สนามฟุตบอล อันนี้ร้างเบิดแล้วครับ เขาใส่ไว้เก็บของครับ เก็บพวกเต็นท์พวกหยัง กับโต๊ะเก้าอี้ครับ แต่ก่อนเป็นเด็กน้อยนักเรียนเต็มครับอยู่นี่ 40-50 คน เสียงแจ้วแจ้วแจ้วอยู่พี้แล้วครับ แต่มาบัดนี้เป็นโรงเรียนร้างแล้วครับ นี่เป็นบ้านพักครูครับ บ้านพักครูก็ร้าง แท็งก์น้ำ บ่มีงบมีหยังมาซ่อมมานั่นหรอกครับ อยู่ติดกับวัดแล้วครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ